เราก็ยังคงมีข้อมูลอยู่ นะคะ ถ้านักเรียนจะย่อในสไลด์นี้ก็คือหน่วยความจำแบบไม่ลบเลือนเท่ากับ ลอม นะ หน่วยความจำแบบไม่ลบเลือน เท่ากับลอม นะคะนักเรียนก็จดย่อไปว่าหน่วยความจำแบบไม่ลบเลือน เท่ากับลอม เท่ากับยัง บางคนบอกว่าย่อไม่เป็นค่ะหนูชอบเต็มๆบางคนก็ย่อซะ ตัวหนังสือพยายามเขียนให้อยู่ใน2ช่อง เล็กๆ เท่ากับลอมยัง เท่ายัง บางคนยังไม่เท่า บางคนจดยาวๆคือมีอะไรมาให้จดหมดเลย ช่วงนี้ครูไม่ได้ให้ใบงานแล้วนะคะก็หวังว่าจะให้นักเรียนนั้นใช้เวลาในเรื่องของการอ่านหนังสือนั่นเองนะคะ เปลี่ยนสไลด์นะ เปลี่ยนได้ไหม บอกให้จดแบบว่าลบเลือนแล้วก็เท่ากับรอมเลยไง นัดนี้เสร็จแล้วก็เท่ากับรอมเลย ทีนี้มาดูในเรื่องของหน่วยความจำสำรองนะคะก็คือว่าคอมพิวเตอร์นั้น เขาก็มีที่เก็บข้อมูลของเขา อยู่นะคะแต่มันก็มีอุปกรณ์อื่นๆที่ช่วยในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลแล้วก็สามารถที่จะนำข้อมูลนี้ไปใช้กับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆได้นะคะ มีตัวไหนบ้างที่ช่วยในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลคะ อุปกรณ์ที่นักเรียนรู้จักมี อะไรบ้าง แฟลชไดรฟ์แล้วมีอะไรอีก แผ่นซีดี แล้วก็ นึกไม่ออก นึกออกสองอย่างก็เก่งแล้วนะคะแต่ตัวแรกนี้คือแผ่นดิส นะคะ หรือว่าจะเรียกว่า floppy disk ก็ได้อันนี้ไม่ต้องจดไม่ต้องจดสไลด์นี้ไม่ต้องจด เพราะว่าอันนี้มันเลิกใช้ไปแล้วนะให้ดูแต่ภาพเห็นไหมคะแผ่นดิสนี้ก็คือจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม นะคะแล้วก็ตรงแผ่นกลมๆตรงนี้ค่ะแผ่นกลมๆนะคะจะเคลือบด้วยสารเหล็กออกไซด์นะคะเพื่อให้เกิดสนามแม่เหล็กเวลาอ่านข้อมูลหรือบันทึกข้อมูลเนี่ยจะได้ อ่านได้นะคะ เห็นไหมตรงนี้ ตัวนี้มีอยู่ในเครื่องคอม ฮาร์ดดิสก์อันนี้จดค่ะอันนี้จดนะเพราะว่าเวลาเราบันทึกข้อมูลอยู่ในเครื่องคอมเนี่ยก็จะบันทึกอยู่ในฮาร์ดดิสก์นะคะการบันทึกข้อมูลแบบนี้นะคะ คือ มันจะมีวงรอบๆเนี่ยเรียกว่า track ซึ่งเวลาเราบันทึกข้อมูลไปเนี่ยมันก็จะเป็นวงๆไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะซึ่งก็จะเก็บข้อมูลเป็นแบบวงกลม หลายๆวงนะ ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะคะก็จะอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งใช้ในเรื่องการจัดเก็บข้อมูล ซึ่งความจุของเขานั้นก็เยอะอยู่นะคะฮาร์ดดิสก์ แล้วก็จะมี อีกตัวหนึ่งคือ external hard disk ตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมือน ฮาร์ดดิสก์เลยความจุนะคะแต่ก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ขนาดสักเท่าฝ่ามือเราได้ นะ เหมือนว่ามีข้อมูลทุกอย่างในเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นแหละพกพาไปด้วย นะคะความจุเยอะ แต่สำหรับเรา เป็นเด็กนักเรียนอยู่นะคะก็ยังไม่จำเป็นถึงจะต้องใช้ external hard disk นะคะเราก็ใช้แค่เล็กๆนั่นคือ CD ก็รูปร่างใหญ่เนอะแต่เล็กๆนี่คือราคาเล็กๆราคาไม่กี่สิบบาทนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งราคาหลักร้อยนั่นก็คือแฟลชไดรฟ์ ใช้แค่2อย่างนี้ก็น่าจะพอสมฐานะในการเป็นนักเรียนแล้วนะคะไม่ต้องถึงขั้นไปลงทุนซื้อ external hard disk มาใช้ถ้าคนที่ใช้ external hard disk นี่จะต้องเป็นพวก มีข้อมูลเยอะๆอันนั้นก็ลบไม่ได้อันนี้ก็ลบไม่ได้ซึ่งถ้าจะใช้แฟลชไดรฟ์เนี่ย ก็จะความจุไม่พอ นะคะก็เลยจำเป็นต้องใช้ external hard disk ตัวต่อไป CD มีลักษณะเป็นยังไงคะ เป็นวงกลม มีรูอยู่ตรงกลาง นะคะ CD ก็เป็นสื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะที่ใช้เก็บข้อมูลนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลได้เยอะไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว หรือว่าจะเป็นเพลง นะคะ CD สามารถ เก็บข้อมูลพวกนี้ได้แต่ว่า ความจุของ CD นั้นก็ยังคงน้อยกว่า ฮาร์ดดิสก์นะคะ CD นะคะ ราคาก็ ไม่แพงมากนัก น่าจะแผ่นละ กี่บาทคะ 7-8 บาท10 กว่าบาท ขายปลีกก็คงจะราคาประมาณนี้ค่ะลูกแต่ถ้าเกิดเราซื้อยก หลอด นะคะก็ ประมาณไม่กี่ร้อย ไม่กี่ร้อยไม่กี่ร้อยนี่ก็คือได้ตั้งแต่100 200 300นะไม่กี่ร้อยคือไม่ได้ซื้อนานแล้วไม่ได้ซื้อนานแล้ว ซีดีนี่ก็มีหลายแบบนะมีแบบที่ลบได้ด้วยนะคะเวลาเราบันทึกข้อมูลแล้วเราสามารถลบของเก่าออกได้ นะคะ แล้วก็เพิ่มไปได้ ซีดีนะคะสามารถเก็บข้อมูลที่เป็นข้อความ เป็นรูปภาพ เป็นเสียง เป็นภาพวิดีโอเนี่ยได้เหมือนเวลาที่เราดู หนังละคร นะคะหรือว่ามิวสิกเราสามารถที่จะบันทึกใส่ซีดีได้